ตอนนี้ ตีหนึ่งห้าสิบนะคะ นี่คือสภาพทุกคนก่อนที่จะไปสิงคโปร์
ทำงานการท่าอากาศยาน
อยาก
ดอนเมือง
ลงไป
ตัดบัตรนะคะ
นี่นะคะตีสามครึ่งกว่าๆก็คือไม่มีใครเลย เดี๋ยวเราจะไป โหลดกระเป๋ากันนะจ๊ะทุกคนอ๋อ กล้องแตก โหลดกระเป๋ากันนะคะ แต่ว่าต้องรอกว่าเกตจะเปิด รอโหลดกระเป๋า อุ้ยไม่โฟกัสอีก โอเคได้แล้ว เช็คอินเรียบร้อย เย้ เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคน
คือขนม กูเหมือน tourist สุดๆโบเหมือนอาเซียด้วย กับผ้าพันคอของแม่
ซื้ออะไรคะทุกคน นั้น ไม่ พี่หยกไปไหนพี่หยก
แต่ก็อยู่ต่างประเทศแล้วนะ
จริง ต่างประเทศแล้วนะคะ <laughs> อะไรนะคะ
อยากเป็นคนรวยจ้ะ
<laughs> อยากเป็นคนรวยค่ะ
เป็นของเล่นค่ะ
<laughs> ยังไม่ทันไรนะคะ นี่คือคนที่บอกไม่ชอบนะคะทุกคน เอาละค่ะ ตัดสินใจหนัก น่ายักมากๆเลย น้องตุ๊กตาน้อย เป็นเทรน ตาง่วงไม่ไหวสองคนนี้ <laughs> เป็นการจับโทรศัพท์ได้แบบ
เก่งมากนัก vlog อ่ะ
อืม
เนี่ยเราอยากกินนาซีเลอมัก มิชลินไกด์ด้วยนะ
ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะ
ถ่ายตอนกูแปะนมถ่ายตอนกูแปะนม
hotel ชื่อ วาย เอ็ม ซี เอ นะคะ ห้องแบบก็น่ารัก จุ๋มจิ๋มสามคน
เหมือนเสื้อตัวเนี้ยใส่อย่างเงี้ยแล้วน่ารักกว่าใส่กางเกง มันเป็นเสื้อก่อนออกกำลังกาย
<laughs> นี่นะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดอย่างไว
ร้อน เปลี่ยนร่างใหม่มาก
นี่
น้ำเย็นใจ
โอ๊ยเดี๋ยวอะไรนะ <laughs> สภาพ
กันยืด
เราอยู่ใกล้ๆฟรอนต์แคนนิงทุกคน ถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ นอนดีกว่า
สวยดีนะ
สวยเนาะเออ เรือนั่งเล่นนะคะ
ตกอะ รันโฟเพล โอ้โหน่ากระทำ
เดินนะคะ เดินเดินเดิน
ที่สิงคโปร์
เราค่ะ ตื่นหรือยังคะเลย <laughs> โอ้สภาพนะคะทุกคน
เดี๋ยวถ่าย
นี้นะคะ
ไม่ค่ะ น่ากลัว
Makeup tutorial กับ hair เออไม่ใช่กับ hair tutorial ของวันนี้
ทำผมนี้ก็สวยอ่ะ
อืม เพิ่งทำ <laughs> เมื่อวานเน้นขึ้นไม่ไหวนะ เหนื่อยสุด
ไปค่ะ แต่ So many people นะคะทุกคน Another Pop Mart <laughs> น่ารัก จริง ซื้ออะไรอีกคะมา
แต่นี่นะ
มาอยากได้อะไรคะ
แอร์โฟสนะคะ
นี่เรามากินข้าวกันทุกคน
อร่อยดี
<laughs>
ขอยืนยันว่าชามาชอบกินชามะนาวที่สิงคโปร์มากอุ๊ยตากแดดแป๊บเดียวเราดำแล้วอ่ะหรือแสงมันมืด
แต่ง เวอร์นะ อยู่ที่อ่านว่าอะไรไอออนออชาร์ดนะคะทุกคน เอ
กระเบื้องเขาหน้าเดินกระเบื้องอะ
ช้อปปิ้ง <laughs> น่ารักอะ ไม่ นะคะ นักช็อปของจริง นี่นะคะ อีกคน
เอ้ยเขาบอกว่าอะไรนะคน
เขาบอกว่าเขาจะไม่ซื้อของค่ะทุกคน เขาบอกว่าเขาจะไม่ซื้อของ อืม ไม่ซื้อของค่ะ ไม่ซื้อของ
อ้าวสรุปได้ไฟดอลลาร์
<laughs> มาช้อปปิ้ง คนช้อปปิ้งนะคะ
แต่มันสีขาวอะเนาะ
<laughs>
เก็ก็ลองก็ได้แหละเนาะ
มีคนได้รองเท้าแล้วนะคะ ซื้อแล้วใส่เลย นี่ <laughs> นั่งบัสนะนะคะทุกคน
<laughs>
นี่นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เป็นศูนย์จุดห้าไง
ศูนย์จุดห้าอยู่ศูนย์จุดห้า
Y ทู เค สวยงาม
อาหารวันนี้นะคะข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวมันไก่ แล้วก็เกี๊ยวน่ากินมากอืม